ค่ะซี่ hurt จริงๆ ก็ไม่เป็นไรก็คือถือว่าเออเราสามารถทุกคนเราสามารถที่จะมี mistake ก็คือทำข้อผิดพลาดกันได้ แต่ก็ยกอภัยยกอภัยให้อยู่แล้วอะค่ะแน่นอน
ถือว่าเป็นการเข้าใจผิด
เข้าใจผิดกันใช่ใช่
ตอนนี้คือ base เลยอยู่ที่เชียงใหม่ไหมคะหรือว่าอยู่
ใช่แล้วใช่แล้ว
แล้วมาทำงานไงคะกรุงเทพ
ก็บินไปไปมามาเหมือนเดิมแหละ
แล้ว
ไม่เคยเปลี่ยนเลย
แล้วแฟนเหมือนเดิมไหมคะแฟนแฟน
แฟนไม่มีค่ะ
อ้าวโสด
ตอนนี้โสด
โสดค่ะ
อ้าวแล้ววาเลนไท
I am single นะคะ
น์ ถ้าถ้ารบกวนถามคือทำไมโสดล่ะคะถ้าแบบขออนุญาตถาม
อุ้ยนานแล้ว นานแล้วค่ะ ที่โสดนี่เกือบปักประมาณปีหนึ่งแล้วนะจ๊ะอืมอืมแต่ happy กว่านะ happy คือเราเราได้แบบว่า take care ตัวเองได้ self care มาเอ่อโฟกัสกับสุขภาพโฟกัสกับงานโฟกัสกับครอบครัวอยู่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็มีธุรกิจด้วย
ใช่ มีธุรกิจใหม่ด้วย
ถ้าถามว่ามีคนจีบเยอะไหมคะช่วงที่โสดอะไรอย่างเงี้ย
ตื่นเต้น
มีคนเข้ามาบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
พี่คิดว่าไงอ่ะ
อ๋อ
มีไหมมีไหม
มีแหละ แล้วทำไมเรายังไม่
เปิดใจอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือถ้าถ้าจะเรียกว่าแฟนเนี่ย เออคบกันเป็นแบบแฟนนะ คนต่อไปอ่ะจะต้องแต่งงานเลยอ่ะ
ก็คือรอชัวร์เลย
ใช่ต้องรอชัวร์อันนี้คือแบบดูใจกันไปก่อนอะไรประมาณนี้ดีกว่า
แสดงว่ามีคนคุย
ก็มีคนคุยอะค่ะ ก็ต้องต้องมี option
ถ้าที่ชัวร์สำหรับเราต้องประมาณ
ต้องประมาณไหน
ที่ชัวร์สำหรับเราที่ตั้งไว้ว่า
ชัวร์เหรอ คือในโลกนี้มันก็ไม่มีร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกเนาะ แต่ซี่ชอบคนที่จิตใจดีอืมคนที่ถ่อมตัว energy เราต้องเลเวลเดียวกัน
แต่ว่าแต่ละ
ต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
ไม่เจาะจงหรอกค่ะอืมอยู่ที่ใจกับอยู่ที่ energy
ซึ่งตอนนี้คือเท่าที่คุยก็คือยังไม่ได้เจอ
ใช่ใช่คือซี่ชอบคนที่มีเอ่อความ stable คือรากฐานในชีวิตเนาะ ทั้งกายจิตใจอะไรทุกอย่างอะค่ะคือต้องต้องโตอะว่างั้น
แต่เห็นบอกว่าแคนดิเดตก็คือแบบแซ่บปังๆอยู่นะคะ
แคนดิเดต
อย่า
เออ
จริงไหมคะ ถามไว้ก่อน
ไม่เข้าใจแคนดิเดตอะไร
ผู้ท้าชิงในการจะมาเป็น
คนที่เข้าเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยคนที่เข้ามา
boyfriend
แซ่บปังๆเหรอ
เออที่แต่งเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
อุ๊ย
ผู้ท้าชิง
ถ้าเป็นอย่างนั้นก็เป็นโบนัสเอาละกันเนาะ แต่ไม่ใช่ว่าจะต้องมี ถ้ามีได้ก็ดี
ทำไมซี่ถึงได้มองว่าคนเนี้ยเออจะต้องมาใช้ชีวิตครอบครัวด้วยกันอะไรที่มันทำให้เราตัดสินใจว่าคนต่อไปจะต้องวางแผนครอบครัวแล้ว
ก็ซี่อยากให้แบบพอเจอคนที่ใช่จริง ๆ แล้วอ่ะ โอเคเราจะเราจะแบบ ตั้งรากฐานกับเขาอืมว่าโอเค คนนี้ใช่แล้ว แล้วก็เราก็ไม่ได้อายุน้อยแล้วด้วยเนาะอืมเราต้องเจอคนที่ใช่แล้วก็ไปกับเขาเดินเดินชีวิตไปด้วยกัน
เรามอง
แล้วตอนนี้
การมีครอบครัวการมีอนาคตมากขึ้น
ใช่แน่นอนค่ะ ก็ซี่ถ้าถ้าจะมีลูกเนาะก็เริ่มเริ่มคิดบ้างแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าตอนนี้เราก็สามสี่แล้วเนาะอืมก็ต้องคิดอีกสักสี่ห้าปีก็ควรที่จะมี ถ้าเราเราอยากมีนะ
มีเข้าตาบ้างไหม
ใช่
ใช่ มีเข้าตาบ้างไหมสักสักกี่
ใครคะแนนนำมาไหมอะไรอย่างเงี้ยเออ
ไม่มีไม่มีที่แบบว่าที่เราคิดว่าโอเคคนนี้ยังใช่ยังค่ะ เดี๋ยวรอไปเรื่อยๆแล้วกัน ถ้ามีเดี๋ยวจะบอกเองแหละ
เออ
อันอันนี้บอกผู้สื่อข่าวหรือบอกคนที่มาจีบคะว่าถ้ามีแล้วจะบอกเอง
อ่าได้ทั้งสองค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าจริงก็เป็นคนตรงๆอยู่แล้ว
อันนี้ขึ้นอยู่กับเวลาหรือว่าขึ้นอยู่กับว่าพอเจอปุ๊บแล้วใช่เราก็ตัดสินใจเลย
อืมก็ต้องดูดูกันไปเรื่อยๆ ถ้าใช่ก็ใช่ ต้อง take time ความรักต้อง take time อยู่แล้วแหละ
Business นิดนึงหน่อยค่ะ เป็นไงบ้างคะ ตอนนี้เห็นบอกว่าจะทำเกี่ยวกับบิกินี่
อ่าใช่ค่ะ
ขายของ
ตื่นเต้นมาก คือเอ่อตอนนี้เป็นโปรเจกต์ของซูซี่เลย เป็นแบรนด์ซูซี่นะคะ จะบอกว่าเป็นเอ่อชื่อแบรนด์ Suzy Swimwear ค่ะอืมแล้วตอนเนี้ยเอ่อทำ marketing ทำอะไรต่างๆ เสร็จหมดแล้ว ตอนนี้รอ production ใหญ่ ๆ เลย เพราะว่าซี่จะผลิตออกมาประมาณ สี่ร้อย ชิ้น เอ่อได้ทั้งคนที่ตัวเล็กเนาะ แล้วก็คนที่ที่แบบว่า ประมาณนี้นิดนึงอ่าก็จะเป็นเอ่อชุดว่ายน้ำที่มีความ special เพราะว่าซี่ดีไซน์เองใช่ไหมคะ แล้วก็อีกอย่างเนี่ยมันจะทำจากผ้าจากรีผ้าเอ่อ recycle plastic ใช่ค่ะ ก็คือเป็นผ้า eco friendly นะคะ
ลงทุนเยอะไหมครับพี่ซูซี่
เอิ่มคือผ้า eco friendly เนี่ยมันก็จะมีความ
ค่าใช้จ่าย
เอ่อค่าใช้จ่ายสูงกว่าอยู่แล้วเอ่อชุดว่ายน้ำอ่ะในการผลิตอะไรต่างๆ มันมี detail เยอะแยะมากมาย ซึ่งหลายคนอาจจะไม่รู้เพราะว่าคือแบบถ้าเราผลิตแค่เสื้อผ้าอะไรพวกเนี้ยมันก็ไม่ได้ละเอียดขนาดนี้เนาะมันมันต้องไปแบบว่าเจาะจงหลาย ๆ อย่างอืมมี detail ตรงนี้ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่สำหรับล็อตแรกเราก็จะทำให้แซ่บที่สุด
ใช่ค่ะ แล้วก็อีกอย่างเนี่ยเอ่อที่ชอบที่ว่ามันจะเป็นลายลายมัดหมี่
อ่า
เอ่อเขาเรียกว่า ikat design นะคะ ซึ่งที่เอามาทำเป็น modern ให้ดู modern เพราะว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยลายมัดหมี่ของไทยอะนะเป็นลายที่สวยมากๆเลยนะคะ จริงๆซี่ก็อยากจะรณรงค์ให้คนไทยมาเอ่อมารักมาชอบสิ่งของเราเอง เพราะว่าลายของเรามันสวยจริงๆ เราต้องแบบภาคภูมิใจของเราด้วยว่าเราแบบทำมากี่ร้อยร้อยร้อยปีอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอเราทำมาเป็น modern แล้วมันก็จะยิ่งแบบว่าเลิศเลยใช่
อันนี้จะได้เห็นเมื่อไหร่พี่ซูซี่
เอ่อซี่ launch เดือนเมษาค่ะ เมษาพฤษภา summer summer พอดีเลย
อันนี้คือเราจะเป็น
เซ็กซี่แน่นอนนางแบบ
อ่า
เราจะเป็นนางแบบเองเลยหรือเปล่า
เป็นแบบ sporty sexy อ่าแนวซี่เลยค่ะ
เราจะเป็นคน present เอง
โมเดล
เลยไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ่า present เองแต่ก็จะมีแบบส่งให้เพื่อนๆที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นดาราส่งให้พี่แจ๊คลินด้วยค่ะ
แจ๊คลินไวๆ
แน่นอนคนนี้ต้องแบบว่าสวยแซ่บอยู่แล้ว
สวยไปเลย
งั้นก็ขอฝากไว้ละกันนะคะซี่จะลงเอ่อคงลงใน ไอ จี ของซี่ก่อนว่า at susie ru นะคะ แล้วก็จะมี ไอ จี ของ Susie Swimwear ด้วย
โอเค
Thank you.
แต่ว่าทุกวันนี้ก็คือมีความสุขแล้วมีความสุขแล้วกลับมารับละครมีความสุขสดใสเหมือนเดิม
ใช่ละเลย
จ้า
โอเค
ขอบคุณมากเลยนะคะ
พี่ซูเดี๋ยว insert นิดนึงค่ะ insert
พี่ซูซี่เปิดหน้ากากถ่ายรูป
ได้ได้
เราก็ยืน
ไม่มีโควิดกัน
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราห่างสองเมตรให้
สวย